I just wanna เป็นแฟนอยู่ได้บ่ ได้บ่
แจ้งก็คือโปรโมชั่นที่นี่ดีมากเลยค่ะ แล้วก็พี่บอลเขา ดูแลดีมากนะคะ ให้คำแนะนำตั้งแต่ยังไม่ได้ยื่นเรื่อง จนยื่นเรื่องสัญญาผ่านจนมารับรถคือพี่บอลให้คำแนะนำดีมาก แล้วก็เป็นที่ปรึกษาการขายดีมากเลยค่ะ โปรโมชั่นก็ดีด้วย
ใช่ครับ
หลายๆเพราะว่าลูกชายได้แม่มันมา I just wanna เป็นแฟนอยู่ได้บ่ โอ้ละนอลูกก็โลกแค่เป็นพอได้บ่นอนอ Baby I love
สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกันแล้วนะครับกับเพจนะครับมิตซูโปรแรงแต่งซิ่ง by บอลบอลนะครับวันนี้บอลจะมารีวิวตัวนี้นะครับตัวไททันแคปเตี้ยนะครับหน้าหล่อนะครับรุ่น จี แอล เอ็กซ์ ราคาจะอยู่ที่ หกแสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาทครับแล้วมาดูกันนะครับว่าบอล จัดโปรโมชั่นแต่งแบบนี้ให้กับลูกค้าเป็นอะไรบ้างครับเรามาดูกันนะครับ
ไอ้ชอบสีแทนเด้อบอกเป็นสีดำมีงานประจำขับเจ็ตสกีห่วงยงห่วงยางก็พอมีให้เศร้าถ้าถือใจเอาไอ้ยกให้ฟรีๆกระดานโตคือ windsurf ก็มีไอ้ให้ฟรีๆเพราะว่าคนนี้ไอ้นั้นถือใจ I just wanna เป็นแฟนอยู่ได้บ่ โอ้ละนอลูกปลอกแค่เป็นพอได้
นี่นะครับบอลก็จัดเป็นตัวแม็กแต่งซิ่งให้นะครับเป็นแม็กขอบสิบแปดนะครับพร้อมคาลิปเปอร์สีแดงครับให้ดูตัดกับตัวแม็กสีดำเป็นไงครับแต่งซิ่งไหมครับและโปรโมชั่นพิเศษส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ กับโปรโมชั่นนี้เลยนะครับ ตัวแต่งแบบนี้จัดเต็มแบบนี้นะครับ ลูกค้าจองมาแค่ หนึ่งพัน บาท วันรับรถเตรียมมาอีกแค่เก้าร้อยบาทนะครับ ยังไงถ้าสนใจ รบกวนติดตามที่เพจมิตซูโปรแรงแต่งซิ่ง by บอลบอลนะครับแล้วมาจองกันเยอะๆนะครับสวัสดีครับผมบอลนะครับวันนี้ผมจะมารีวิวการส่งมอบรถลูกค้านะครับแล้วก็จะมาสัมภาษณ์กันนะครับว่า ลูกค้าประทับใจตรงไหน
ลูกค้าชื่ออะไรครับ
ลูกค้าชื่ออะไรครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อส้มค่ะ
ครับผมน้องส้มนี่มาจากที่ไหนครับผม
มาจากจันทบุรีค่ะ
อ๋อแล้วอ่าขออนุญาตสอบถามหน่อยครับทำไมถึงมาออกรถไกลถึงปทุมธานีครับ
นะครับ
อ่าอย่างแรกเลยนะคะ เดี๋ยวส้มแจ้งก่อนคือโปรโมชั่นที่นี่ดีมากเลยค่ะ แล้วก็พี่บอลเขา ดูแลดีมากนะคะ ให้คำแนะนำตั้งแต่ยังไม่ได้ยื่นเรื่อง จนยื่นเรื่องสัญญาผ่านจนมารับรถคือพี่บอลให้คำแนะนำดีมาก แล้วก็เป็นที่ปรึกษาการขายดีมากเลยค่ะโปรโมชั่นก็ดีด้วย
ใช่ครับ แล้วก็ประเด็นคือก่อนวันรับรถหวยออกนะครับ ส่งป้ายแดงมาให้ลูกค้านี่ครับป้ายนี้เลยนี่เลย
เฮ้ยเพิ่งออกไปเลยหนึ่งหกหกหนึ่ง
ใช่ น้องถูก
I just wanna เป็นแฟนอยู่ได้บ่ ได้บ่ แม่แก้มเปิ้นวันละเดินอยู่บนหาดทรายแม่ลูกสาวไผคือมางามแท้ละหน้าตาลูกครึ่งไทยอเมริ ไอบอกเลยว่าโดนอกโดนใจขอสารภาพตามตรงตามตรงองค์องค์มงนกแต่ว่าเป็นนางสาวไทยถ้าได้แต่งงานฝันอยากจะมีลูกชายคงหล่อเลยล่ะเพราะว่าลูกชายได้แม่มา I just wanna dance you ได้บอก โอ้แล้วนอนหนูก็ลงยันเป็นพอเลยบ่นอน Baby.